มาครับ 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 คราวก่อนลาบ วันนี้ซาครับ กับยอดหญ้าตดหมาของโปรดนี่นะ กรู๊ อย่างคึ ก่อนจะไปจิ้มนะครับพี่น้องนะ ขออนุญาตฝากนะครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ สองร้อยห้าสิบ กรัม แปดสิบ บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทครับ สั่งซื้อสองกระปุกคุ้มกว่านะ เพราะว่าก้าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียวเนาะ สนใจทักแชทสั่งซื้อหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ เอาไปเยียะลาบ เยียะซา เยียะลู่บ้านเฮาครับเนาะ ยำกบยำไก่ได้หมดครับผม มา เอา เมนูนี้ต้องมีของแก้นะครับเนาะ น้ำสมุนไพรครับ ค่ะ ล้นๆ นี่ครับผม อืม อืม ขมๆ เผ็ดๆ เหมาะ ยอดหญ้าตดหมาฮะ อืม ใผบ่มักผมมักครับ ยอดหญ้าตดหมา รสชาติมันจะออกหอมๆ ขมๆ ครับ อืม วันนี้กิ๋นหลังบ้านนะครับเนาะ ฝูงบินต่ำมันก็จะบินมามันๆ ได้นะครับเนาะ มันถ้าจะซาบกิ๋นครับ อืม กิ๋นลาบกิ๋นซาแม่เจ้านี่นะ เหมาะ เอากิ๋นคนเดียวนะครับเนาะ หีบโพดๆ เลยครับนี่ อืม ข้าวตองของมัก นี่ฮะ ตึงมีหยัง ตึงมีหยังลำเต้าจิ้นนะครับเนาะ ลาบจิ้นซาจิ้นบ้านเฮาเนี่ยคือ เสียงโพผ้าโพผ้านั่นเสียงรถนะครับเนี่ย อยู่ติดถนนครับเนาะ อืม หญ้าตดหมานี่กรอบมากนะครับ กุ้ยไปอย่างนี้ครับ มาครับ สุดยอด อันนี้ หน่วยคาครับผม ผมได้ดอกนะครับเอาครับสดๆเลย ซากับนึงเพชรละ ครับลูกโดด ครับหน่วยคาด้วยครับ อ่าไม่ต้องนะ ย่างมาได้ครับจี้นะ ต้องสั่งกินครับเพชรเนาะ เพชรจนย่างมาได้ครับจี้นะ นี่ มาครับ ยังเพชรครับ เหมาะ <laughs> ยารสหมาเนาะ บางคนว่าขมบางคนว่าเหม็น แต่สำหรับผม หอมเหมาะขนาดครับ โอ้โหเพชร นี่ฮะ อืม ข้าวตอง ของนี้นะครับเนี่ยถึงนอกบ้าน <laughs> เหมาะ เรื่องขมถึงเพชรครับ ยิ้มน้ำซ่านี่ขมมากขนาด สุดยอด อ่า มา นี่ครับ มือแดงนะครับเนาะ ว่ามีหัวไม่มือมาแดงมันมีแหงเกี้ยวเขานะครับเนาะ เนาะ ฝูงบินมาละฝูงบิน มาครับเอา ลูกโดนเก็บไปก่อนนะครับนะไหวเพชร ก็หน่วยข้าวนี่ก็ถึงเด็ดแล้วครับ หอมเผ็ด กินลาบกินซ้ำต้องเผ็ดๆนะครับเนาะน้ำตาปังยาวๆอีกกันนี่ <laughs> มา กุ้ยงามๆแหมกำ นี่ ว้าว ตึงข้าวตองตึงงานต้นหมาครับ ของโปรดผมตรงนั้น มะ